It's my life, my heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just want to live, I lie alive. It's my life.
นี่เรามากินร้านอะไรครับ คุณออม
โต้งเต้ยหมูทะ
โต้งเต้ยหมูทะ อันนี้ใคร recommend มา
เค้กชวนมาเลยเหรอ
เค้กชวนมาครับ เราจะเข้าไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง Let's go โอ้อิ่มหรือยัง
เราก็ยังไม่พากันกินแถวมอคอเหรอ
อิ่มหรือยังครับ ไม่พากินแถวมอขอ มาสักไกล
อร่อยดี
อร่อยใช่ไหม เด็ดไหม
มีร้านเด็ด
อันนี้ร้านเด็ดใช่ไหม เด็ดในย่านนี้
ต้องแบบ
หัวทอง
ถ้ามิชลินนี่ก็คือ
สั่งอันนี้
หนึ่งดาวอ่ะต้องมา
อันนี้เป็นชุดใช่ไหมเนี่ย เป็นชุดนะฮะ สั่งไปกี่ชุดเนี่ย
หนึ่งแต่ว่าห้องนี้ละ
สอง
อันนี้สองสั่งมีดก็ได้
โอเค
ตอนแรกว่าจะนั่ง
ชุดละเท่าไหร่
สองโต๊ะเลย
ไม่รู้
เอาโต๊ะเดียวเหรอข้าวแซ่บ
ไม่รู้อีก เคยมากินไหมเนี่ย ชุดเท่าไหร่พี่
200 นั่นไง
อ๋อ
มึงไปรีวิวกับพ่อค้า
200
ไปรีวิวกับเจ้าของร้านเลย
เดี๋ยวขอสั่ง
ไปทดสอบ
นี่
ไม่เด็ด
ชุดใหญ่
ได้อะไรครับเส้นเหรอ
เจอ แหม
สั่งแบบไหนก็ได้แบบ
มันเด็ดที่อะไรร้านนี้
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มทำไมถึงเด็ด
อร่อย
อร่อยเหรอปรุงรสด้วยอะไร
คนทำไม่ได้มาไม่ได้มา
เนี่ย recommend ว่าน้ำจิ้มเด็ด วันนี้จะจัดกี่ชุดดี
หานุกย่างเนื้ออีกแล้ววันนี้
มักนุกอ่ะย่างเนื้อกับผู้สาวอ่ะ
ไม่เราก็กินแค่นี้เดี๋ยวเราไปกินย่างเนื้อย่างเตามาใหม่เอ้ยย่าง
ย่างเตามาใหม่
ซื้อเตามา
เตามาใหม่โอ้เพื่อนหนุ่มออสซี่ เอ้ยต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษกับมันดิ มันจะได้ เอาไปใช้ใน ประเทศออสเตรเลียได้ โอ้นี่นุ ออม
แต่ขายหมูทะอยู่ออส
นี่ออมลองพูดกับฝรั่งคนแรกหัวทองมาแล้วนะ
Wait, where is my name?
เว้ย
ช่วยช่วยช่วยอะไร
บางช่วยยังเทา Coffee or tea?
ที่
Tea ไม่มี
มีอะไร
มีแต่ coffee งั้นเอา coffee Coffee
มึงพูดอย่างนี้นะ
โอเคเอาน้ำแข็ง เอาน้ำแข็งเปล่า มีชุดเล็กกับชุดใหญ่ เอาชุดเล็กละกัน เออ เล็บเป็นอะไรนะ จะเล็บไม่ตรงบักลายมันไม่ใช่ทุกคนเลยเหรอ
บัญชีไม่ตรง ไม่ต้องบัญชีเลย รอบนี้มันเป็นคืนแรก
A few moments later.
อันนี้หมดไปเท่าไหร่ครับ
108
ไม่ราคาเต็มอะ
ค่าเครื่อง
ค่าเครื่อง
บอกว่ากันต้องไปแล้ว
คนละ108
ค่าเครื่องคนละ108
ไปตอนนี้ภาษาที่รอ8
กว่าจะเมาอยู่เที่ยงตี 3
เฮ้ยแบตเสื่อม